แนะนำสินค้า ขาฉิ่งปรับระดับฐาน Heavy Load ขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร โดยวัสดุที่ใช้ทำขาฉิ่ง คือเหล็กชุบซิงค์มีความทนทาน ความแข็งแรง และราคาถูก โดยมีขนาดความกว้างของน็อตและยาวจนถึงฐานฉิ่ง เอ็ม ยี่สิบ คูณ สองร้อยสามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ระยะเกลียว pitch จะอยู่ที่ สองจุดห้า มิลลิเมตร ความยาวส่วนตัวน็อตจะอยู่ที่ สองร้อย มิลลิเมตร ความหนาของฐานฉิ่ง A ยี่สิบสอง มิลลิเมตร และความกว้าง D เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร สามารถใช้กับพื้นเอียงได้ไม่เกิน ห้า องศา แต่เดี๋ยวก่อน หากท่านประสบปัญหากับพื้นเป็นรอย ขอแนะนำยางรองพื้นขนาด สาม นิ้ว ที่จะช่วยป้องกันไม่ให้พื้นเป็นรอย และยึดติดกับพื้นได้ดียิ่งขึ้น โดยขาฉิ่งนี้สามารถรับน้ำหนักได้ สามจุดเก้าสอง ตันครับ สนใจสินค้าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ BestConveyorCenter สินค้าโรงงาน แนะนำโดยวิศวกรที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบแปด ปี